เกรซ อภิญ์พิชชา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาใช้ชีวิตสวนดวงกันค่ะ จากที่ใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราใช้ชีวิตเสี่ยงดวงเนาะถ้าเราหมุนอะไรก็ได้อย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะ ซึ่งที่เราทำไปคลิปที่แล้วนะดวงเราแบบ ห่วยมากนะคะ ก็เลยวันนี้ใช้ชีวิตสวนดวงซะเลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอย่างแรกเราจะทำอะไรกันนะอย่างแรกนะคะ เราก็จะมาสุ่มกันว่าเราจะกินอะไรกันเนาะก็จะมีหม่าม้าเตรียมข้าวต้มไว้ให้แต่ว่าก็ต้องมีให้เสี่ยงหน่อยเนาะก็จะเป็นข้าวต้มหรือว่าขนมปังนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา เรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไร ข้าวข้าวข้าวโอ้ยต้องกิน โจ๊กนะคะต้องกินข้าวต้มข้าวต้มโจ๊กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนั่นแหละก็ เขาบอกให้เรากินขนมปังแต่ว่าเราจะต้องสวนดวงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมากิน โจ๊กข้าวต้มหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันมาเตรียมไว้ให้นะคะ ก็ เฮ้ย เซ็งอีกแล้วอย่างแรกเปิดมาอะไรเนี่ยศาสตร์สวนดวงจะบ้าเดี๋ยวเรามากินข้าวนะคะ ตอน อ่ะต่อไปนะคะ หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะมาดูหนังหรือเล่นเกมนะคะ ส่วนตัวคืออยากเล่นเกมแต่ว่า หวังว่าจะได้ ถ้าไม่ได้อีกทีนะ พอเลยเสี่ยงดวงจบเลย เฮ้ ได้เล่นเกมนะคะ ก็ <laughs> ตรงใจเราสักทีเนาะก็เดี๋ยวได้ดูหนัง เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเกม เพราะว่าเราสวนดวงน่ะก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมดีกว่าค่ะไปเราก็ได้ไปอัญเชิญกายมาแล้วเนาะมาเริ่ม
ลงแรงนะเจ๊
ไปเวลากายเล่นกับเราทุกทีนะก็คือ
ต้องลงแรงตอนนี้แพลตินัม1ละ18เพชรแล้ว
แข่งรถ อ้าวทำไมเราไม่ได้อะ จะใช้ทอมสัน
ปืนลั่น
อยากได้สกา
ว้ายฮัลโหล จะตายจะเหลือนิดเดียวนะ200นี่
<laughs> ศพ อย่างต่อไปนะคะ เราก็จะมาเลือกกันว่าเราจะกินอะไรดีนะคะ แต่ไม่ใช่กินอาหารกลางวันนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็คือกินควบกลางวันไปเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกกินแบบเรียกว่าอะไรกินเล่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ระหว่างไอติมกับชานมไข่มุกค่ะ ไอติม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 อยากกินชานม เย้ได้กินชานมนะคะ มาเดี๋ยวให้มาม่าสั่งให้ดีกว่า นี่เราได้ชานมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว ชานม อร่อย มา ต่อไปนะคะเราก็จะมาให้ สุ่มดวงนะคะว่าเราจะมาอ่านหนังสือเล่มไหนให้น้องเกณฑ์อยากอ่านเล่มไหนเอาอันไหน เอาอันนี้เหรออ่ะอันนี้ก็จะใช้แทน1นะคะอันนี้เป็น2 1หรือ2ถ้า2ก็จะได้เอา1
น้องอยากอ่านหนึ่งแต่ได้หนึ่งก็ต้องอ่านสองอ่านให้สนุกสนุก
เกณฑ์ หนูต้องมาอ่านเล่มนี้นะโอ้เบบี้มา
กระป๋องป๊อปคอร์น
ลูกหมู3ตัว
นี่ต้องอ่านมันๆนะ
หนูเหนื่อยเลยหนูเคย
ไม่มันเนี่ยไม่อ่านนะ
ตุ้มตาตุ้มตาตุ้ยตุ้มตุ้มตุ้ย
จะรอดไหมนี่มาม่าอ่านให้ฟังหน่อย ตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตุยลูกหมูพุงพุยสามตัวตุตะอุดเล็กอุดกลางอุดใหญ่อุดเล็กอุดกลางอุดใหญ่เดินเรียงกันไปตุ่มตุยตุ่มตะต้องอ่านอย่างนี้เข้าใจไหม
เอามา
น้องถึงจะฟัง
ตุ้มตะตุ้มตะ
โอ๊ยป๊อปคอร์นติดคอ
อ่ะตุ้มตะตุ้มตะ
ไม่ใช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่นะ
ตุ้มตะ
ดูดิน้องไม่สนใจเลย
อ่าน ถ้าอ่านธรรมดาพอได้
ฟัง อ่าน
ลูกหมูพุงพุย3ตัวตูตะ อุดเล็กอุดกลางอุดใหญ่เดินเรียงกันไป ตุ้มตุยตุ้มตะ
จะรอดไหมเนี่ย
น้องไม่มีความสนใจเลยนิทานอะไรของเจ้เนี่ยฮะ
พ่อแม่เรียกอุดอุดอุด3ตัววิ่งจูดลูกมาแล้วจ้ะเคลียร์คอ
พอเหอะแม่อ่านเอง ตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตุยลูกหมูพุงพุยสามตัวตุตะอุดเล็กอุดกลางอุดใหญ่อุดเล็กอุดกลางอุดใหญ่เดินเรียงกันไปตุ่มตุยตุ่มตะเห็นไหมน้องฟังพ่อแม่เรียกอุดอุดอุดสามตัววิ่งจูดลูกมาแล้วจ้าลูกหมูสามตัวเคลียร์คอซบแม่สุขพ่อนักนะรักนะ นี่ไงเห็นมันแลบโยแลบโยเห็นไหม
หนูอ่านไม่ออกอ่านไม่ทัน อย่างต่อไปนะคะเราก็จะมาสุ่มกันว่าเราจะได้ออกไปข้างนอกนะคะหรือว่าเราจะได้อยู่ที่บ้านนะคะนอน มา อยากนอน เป๊ะ สรุปยังไง คือแบบอะไรคะยังไงกันคะก็คืออะไรกันคือไม่ได้ได้สลีปค่ะป๊าป๊า
ได้อะไร ได้แต่นี้ก็แปลว่าต้องออกไปข้างนอก
ใช่ คือแบบอะไร
ดูแดดดูแดด
แดดร้อนมากไปออกไปข้างนอก
อย่าหาทำ
ดวง
ไปก็ไป
ดวงดีมาก
ใครคือแบบอะไรตั้งแต่เช้าอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยวันนี้ แดดร้อนจะตายเนี่ยจะให้ออกไปจริงๆเหรอก็เอาอะ หมุนได้นะ ออกมาแล้ว โอเค ไปกันนะนอนกันนะคะตอนนี้ไม่สั่นแล้วง่วงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่งนะคะขอตัวไปนอนแล้วค่ะ เอาแฟลชเปิดอีกไอ้บ้าเนี่ย